วันนี้กินมือนะ กินกับมือ <laughs> ตำมะขุง ใส่มะเขือเหลืองมะเขือก็กรอบ
ผักอะไรมั่งเนี่ย
อร่อย
เป็นแต่แซ่บ ต้องกินจวบจวบจวบด้วยวะ <laughs> เอาผักอะไร
อันนี้มะรุม
อ๋อเหรอ
ที่ไปเก็บไม้น่ะ
อ๋อ
มะรุม
เนี่ยนะยอดมะรุมใช่ไหม
ใช่
เออน้ำมันเททิ้งแล้วเหรอ
ทิ้งแหละ
น่าจะเอาไว้ให้มั้ง จะอยู่100 ปี
ไข่เลย
แซ่บหลาย
อร่อย นอนนอนอยู่นึกอยาก
เขาเรียกว่าเปิบ เข้าใจป่ะเขาเรียกเปิบ
เปิบ อันนี้แกงเฮ้ยหน่อไม้
อ๋อหน่อไม้ไม่ใช่อบเอ้ยไม่ใช่หมก <laughs> ก็บอกอ๋อ
ไม่รู้เลย แซ่บหลายโอ้แซ่บแซ่บ
นี่มือ หมูมันดิ้น โอ้โหเลียเลียทุกนิ้วเลย อมดูด อมดูดทุกนิ้วนี่แตงกินมั่งสิแตง
โอ้นี่มะเขือ มันไม่มีผัก มีแต่ว่ามันอยู่ข้างในก็ ไม่กล้าเดินเข้าไป เพราะว่าหญ้ามันขึ้นเยอะ มะเขือ
ส้มตำใส่มะเขือ ไหนนี่เหรอ
อร่อย
ไม่ อ๋อไอ้นั่นไม่มีแล้วใช่ไหมกุ้งไม่มีแล้วใช่ไหม ต้องใส่กุ้งสดๆอร่อย
กุ้งมันยังไม่โต
กุ้งยังไม่โต
เลี้ยงเลย
ว่าเปิบด้วยมือ
นะ ก็อร่อยอยู่เนาะ
นั่นเอามันนั่นมาดูสินั่นอะไร
ฮะเนี่ย
หมกหน่อไม้ หมกหน่อไม้ ก็อร่อยดีเหมือนกันเนาะ กินอันนี้ก็ยังอร่อย นี่ หมกหน่อไม้ โอ้เสียงถล่มกัน
คุย คุยว่าเถอะ
อ๋อนี่มะนั่นมะนาวอะไรเขียวๆมะนาว
ว่า
โอ้โห กินคนเดียว ไม่เรียกคนอื่นเลย
หิว
หิว
หิวข้าว ถ้าอยากแล้วไปทำมันอร่อย
น่ะ ถ้าหิวหิวไม่ใช่เหรอ
อืม
ถ้าหิวหิวไปทำ
เราต้องกินเลยนะ
ต้องกินเลย กินเลยก็มันก็ไม่เข้าปากกันสิ
อืม
กินเลยหมายความว่าไงวะ
คือหมายถึงว่า พอหิวก็รีบไปทำมากินน่ะ ทันทีทันใดเลย
อืม
มันก็จะกินได้เยอะ
เสร็จแล้วยกไปหน้าโทรทัศน์นั่นเด้อ
นะ
เอาเฉพาะตัวเนี้ยไปกับข้าวนั่นนะ <laughs> หมดแล้ว อิ่มแล้ว
นะ
เนี่ยโอ้โหข้าวสักจานหนึ่ง
ก็บอกว่าหิว
หิว หิวมากมาก
เผ็ดด้วย กินอิ่มแล้วค่อยค่อยเผ็ด อร่อยอร่อยมาก ได้ยัง
ยังเล็กหน่อยหนึ่ง เอากินเข้าไป นี่ผักอะไรนะ
บักมะรุม
ยอดมะรุม
ยอดมะรุม
นี่
นะ
ยอด
กระถิน
กระถิน
แตงแตง
อันนี้แตง ยอดกระถินแตงโอ้แค่นี้ก็พอแล้วก็อิ่มแล้วใช่ไหม
ค่ะ ไม่ได้ไปตลาด
ไม่ได้ไปตลาด แล้วแตงยังมีอยู่ป่ะในตู้เย็นไม่หมดแล้ว อะไรอ้าว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องมยุรี สตอรี่ด้วยนะคะอร่อยอร่อยค่ะสวัสดีค่ะ
แซ่บหลายแซ่บหลาย แซ่บเผ็ดเผ็ดอีกต่างหาก